เพื่อนๆคะ เราก็จะพาเดินไปอีกทางหนึ่งนะคะ ของซอยใน Cornwall Park นี่มาซอยนี้ ซอยนี้นะคะ ก็จะเห็นต้นไม้ที่ไม่สูงมากด้านหน้าของพวกเรานะคะ เป็นต้นไม้ใหม่นะคะที่เพิ่งปลูกนะคะ เข้ามาแซมต้นไม้ใหญ่ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมากๆค่ะ เพื่อนๆคะถ้าเกิดเอารถเข้ามาก็จอดนู่นแหละอยากจอดตรงไหนก็จอดนะคะนู่น แล้วก็ไปเดินไปวิ่ง ไปจ็อกกิ้ง ไปชมวิวไปถ่ายวิดีโอแล้วแต่เลยนะคะ เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ จะเห็นต้นไม้ที่แบบ art มากๆ คุณผู้ชมนี่ art มากๆ ไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่ตอนนี้ หน้าหนาวเห็นว่าเขาใบมันแห้ง ถ้ามองดูดีๆ คงเป็นต้นกระถินณรงค์ เพื่อนๆคะนี่ค่ะ ต้นไม้ที่ว่า เป็นต้นไม้ที่ไม่สูง ตอนนี้ก็ไม่มีใบเนาะสวยมากเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้น cherry blossom หรือเปล่า อาจจะใช่นะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆ พามาเที่ยว Cornwall Park คุณผู้ชมมาถึงแล้ว นี่ อ๋อ คงจะเป็น cherry blossom แหละ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ คือเขาจะออกช่วงหน้าไหนนะหน้าสปริงเนาะ ออกดอกอะค่ะ หน้าหนาวนี่ก็จะไม่มีใบนะคะ ใบก็จะร่วงเหลือไม่เยอะ ส่วนด้านล่างก็ประมาณนี้ค่ะ เขาจะใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่ทำมาจากบดนะคะ บดพวกกิ่งไม้ เศษไม้นะคะ บดแล้วก็หมักไว้สักพักหนึ่งเนาะ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี่แหละตรงโคนของเขา เขาก็จะได้รับสารอาหารทำให้เขาเจริญเติบโตดีกว่าดีขึ้นนะคะ คุณผู้ชม เราจะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่กำลังทำงานนะคะ ตัดหญ้าเนาะอยู่ด้านนู้น คุณผู้ชมคะบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วก็เป็นต้นไม้ประเภทเดียวกันเนาะคิดว่าเนาะ cherry blossom เนาะค่ะ เวลาเขาร่วงนะใบเขาร่วงเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้แหละ คนก็ไม่เยอะมากหรอกค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันจันทร์ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะก็จะมีครอบครัวเยอะมากกว่านี้เพราะว่าเด็กๆก็ไปโรงเรียนค่ะคุณผู้ชมคะนี่อีกคือต้นไม้อีกพันหนึ่งที่เขาสละใบนะคะช่วงหน้าหนาวนะคะ จะสวยมากเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะอยู่แถวภูเขา หรือว่าเป็นแถว ภาคใต้เนี่ย เขาปลูกเยอะแล้วก็มันสวยมากเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ย กิ่งเขาแหลมๆแบบเนี้ย สวยไหมคะ นี่ อ๋อเจอแล้วคุณผู้ชมจริงๆด้วยใช่จริงๆด้วยยังมีดอกด้วยนี่ดอกออกมาแล้ว cherry blossom เวลาที่เขาออกนะคะดอกเยอะๆมากเลย ดอกเยอะๆมากเลยแล้วก็สวย เนี่ยเขาปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ปลูกไว้แบบใกล้ๆกันเนี่ยอุ้ยเจอแล้วนี่อีกกิ่งหนึ่ง <gasps> กำลังออกดอก เห็นบ่เห็นบ่คุณผู้ชม นี่งามงามงาม เป็นสีชมพูอม สีชมพูอ่อน แล้วก็ ทางนี้นะคะ เยอะเลยคุณผู้ชม เยอะเลยเยอะเลย คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปดูตรงนี้นะเรามาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้มันจะเป็นโขดหินนะคะ ที่เขา จัดไว้แบบนี้ แล้วก็เดินตรงไปสำหรับถ่ายรูปเนาะคิดว่าเนาะ แล้วข้างๆทั้งสองฝั่งเนี้ยมีต้นเนี่ย ต้นหอมๆเนี่ยปลูกไว้นะสวยมาก บรรยากาศสุดโรแมนติก เดี๋ยวไปดูตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม <coughs> อ๋อ มีน้ำให้กินด้วย สวนหย่อม ปลูกต้นไม้ด้วยคุณผู้ชม เข้าไปดูก่อนตรงนี้ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ถ้าต้องการจะดื่มน้ำเนาะ นี่ล้างมือก่อน เดี๋ยวจะดื่มน้ำแล้วนะ ทำเงี้ยเวลาดื่มน้ำเนี้ย คุณผู้ชมคะ ด้านโน้นต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลย ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ แต่ว่าขณะนี้เราอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เราเก็บภาพตรงนี้ก่อน หลังจากดื่มน้ำเสร็จแล้ว เพื่อนๆคะนี่คือสวนหย่อมที่เขาปลูก ไปดูสิอึ๊บ เขาปลูกอะไรบ้าง ต้นไม้เล็กต้นไม้น้อย หลายพันหลายชนิดอยู่ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้นิดนึง เรายังอยู่ที่ Cherry Blossom อยู่เนาะ เราจะเดินไปที่ Cherry Blossom นี่แหละ โอเค คุณผู้ชมชมบรรยากาศ ต้น Cherry Blossom ที่มีกิ่ง แต่กิ่งตอนนี้ ตรงนี้มีแต่กิ่ง เขาก็จะออกนั่นแหละ อีกสักเดือนสองเดือนนู่น ถึงจะมีดอกนะคะ ถ้าใครต้องการจะมาชมดอก ซากุระนะคะ ก็ให้มาอีกประมาณเดือนสองเดือนนะคะ โอเค คุณผู้ชมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะ คลิปนี้นะ แล้วต่อกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขและสดชื่นกับการเดินชม Cornwall Park Cherry Blossom Trees นะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่นะคะ